เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel สมัยนี้การสั่งซื้อออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ และจะมากขึ้นไปอีก เกือบทุกอาชีพจะต้องข้องเกี่ยวกับออนไลน์ โดยเฉพาะเรื่องต้นไม้ก็สามารถสั่งซื้อขายผ่านทางออนไลน์กันได้แล้ว และยังมีบริการขนส่งกันมากมายให้เห็นกัน แต่เพื่อนๆมือใหม่ต้องศึกษาให้ดีก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้เองและร้านค้าว่ามีความน่าเชื่อถือและน่าไว้ใจได้หรือเปล่า ก่อนจะทำการซื้อขายนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเจ้าต้นอีพิด่างขาว หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า epipremnum pinnatum variegata มาเพราะความชอบส่วนตัว มีโอกาสจึงได้มาแบ่งปันและแชร์ข้อมูลในอีกมุมมองหนึ่งของผมนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างในการแพ็คสินค้าให้กับตัวเอง ในอนาคต และก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่มือเก่า ที่จะทำการแพ็คต้นไม้ส่งขายกันด้วยนะครับ การส่งมาในครั้งนี้มาในรูปแบบกล่องทั่วไปครับ ข้างกล่องจะมีลูกศรชี้ให้ตั้งขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้วางแนวนอนนะครับ ก็จะเป็นการ ระบุให้เจ้าหน้าที่ขนส่งทราบนะครับ เมื่อเปิดออกมาพบว่ามีหนังสือพิมพ์ห่อหุ้มกระถางต้นไม้ ที่มีการครอบด้วยแก้วพลาสติก2ใบนะครับ ข้างบนและล่าง และถูกพันด้วยเทปกาว อย่างแน่นหนานะครับ ก็จะค่อยๆทำการเปิดออกนะครับ เมื่อแกะเทปกาวและเปิดฝาครอบออกก็จะเห็นว่ามีสำลีหนุนใต้ใบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลดช่องว่างในการขยับของใบนะครับ อีพิด่างจัดเป็นพืชวงอาราซีอีวงบอนจัดเป็นไม้ล้มลุก อาศัยการเติบโต เกาะเลื้อยไปตามต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อน้องโตขึ้นอีกสักหน่อยครับ เราจะต้องเตรียมเถาไม้เลื้อยให้น้องเขา จึงจะช่วยให้เจ้าอีพิด่างเติบโตได้ดีนะครับ เมื่อน้องโตขึ้น ตามเถาไม้เลื้อยก็จะมีใบที่ใหญ่ขึ้น และมีใบแสกสวยสะดุดตาเห็นแล้วดูสวยงาม เจ้าอีพิด่างนี้ยังเป็นไม้ฟอกอากาศยอดฮิตสำหรับหลายๆคนเลยนะครับ เมื่อนำกระถางน้องออกจากแก้วแล้วก็จะพบว่าหน้าดินปิด ด้วยเทปใส อย่างแน่นหนานะครับ และคลุมด้วยกระดาษทิชชู่เปียกอีกชั้นหนึ่ง คิดว่าน่าจะช่วยอมความชื้นให้ต้นไม้ด้วยนะครับ หลังจากเปิดน้องออกมาจากกล่องแล้วควรนำไปไว้ที่ร่มก่อน ให้น้องได้ฟื้นฟูและปรับสภาพอากาศสัก 2-3 วันนะครับ จบการเปิดกล่องเจ้าอิพิด่าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วันนี้ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ